เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ เหตุการณ์น้ำท่วมนะฮะได้ลดลงแล้วณขณะนี้ที่จังหวัดสงขลาหาดใหญ่นะฮะและตอนนี้นะฮะปริมาณน้ำก็ไหลไปเรื่อยๆครับตาม ช่องทางของภาคใต้เนี่ยหลายๆจังหวัดก็ได้รับผลกระทบแล้วก็ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตนั้นนะฮะ ยอดพุ่ง เกือบ200กว่าขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องทุกท่านนะฮะที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะฮะนี่คือสภาพความเสียหายของผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งครับได้โพสต์เอาไว้ขออนุญาตครับผมนะฮะนี่คือสภาพความเสียหายต้องบอกว่าโอ้โหน่าเห็นใจจริงๆครับนะ เราเป็นคนไทย นะฮะเรามาร่วมส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เขาได้รับผลกระทบในครั้งนี้ต้องขอบอกว่า หนักจริงๆนะฮะหนักแล้วก็อ่วมแบบสุดๆนะฮะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมบอกตรงๆว่าผมเกิดมา43ปีนะฮะก็เพิ่งเจอในประเทศไทยที่หนักแบบนี้แล้วก็มียอดผู้เสียชีวิตที่อ่วมแบบนี้ นะฮะเรื่องราวนี้นะฮะและมาเกิดในช่วงของฤดูหนาวนะฮะฤดูหนาวนะ สิ่งนี้ต้องโอ้โหเห็นใจจริงๆนะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือณตอนนั้นนะณตอนนั้นนะฮะที่ติดอยู่บนหลังคานะที่จะต้องเจอกับมรสุมของฟ้าฝนและก็พายุหนาวโอ้โหนะอันนี้เห็นใจจริงๆครับนะฮะทรัพย์สินเงินทองกว่าจะหามาได้ทุกวันนี้มันหายากลำบากเหลือเกิน นะแต่วันนี้ต้องมาละลายหายไปกับน้ำ โอ้โหนะสิ่งนี้เราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วนะฮะก็มาเป็นกำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวหาดใหญ่แล้วก็อีกหลายจังหวัดครับผมนะฮะ สู้นะฮะขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในช่วงปีใหม่นี้แล้วกันครับ